ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงผีร่วมวงสิงห์จับจ้องวลาโฮวิชตลาดหน้าหนาวเด็กคารากิดาเมื่องานนี้แมนยูเองกำลังพิจารณาดูซานวลาโฮวิชนะฮะศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียที่ต้นสังกัดจูเวนตุสพร้อมจะขายในช่วงตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้โดยกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าจูเวนตุสตัดสินใจแล้วที่จะขายวลาโฮวิชออกไปในราคาที่เหมาะสมในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ช่วงกลางฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เพราะไม่ต้องการจะเสียฟรีเมื่อสัญญาสิ้นสุดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยตามการรายงานข่าวระบุนะว่าแมนยูกับเชลซีเป็นสองสโมสรที่พิจารณาวลาโฮวิชในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าขึ้นอยู่กับว่าจูเวนตุสจะกำหนดค่าตัวศูนย์หน้าทีมชาติเซอร์เบียเอาไว้อยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ขณะที่สัญญาจะเข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้ายโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า จูเวนตุสได้กองหน้าเข้ามาใหม่สองคนได้แก่โจนาธานเดวิดกับพนักของเบโรอิชโอปตาเปนดาทำให้วลาโฮวิชนั้นถูกจำกัดโอกาสในการลงสนามทันทีและเพิ่งลงตัวจริงในเซเรียอาไปเพียงแค่สองเกมแต่ก็ทำไปแล้วมากถึงสี่ประตูจากหกเกมรวมทุกรายการทั้งนี้สถานการณ์ของวลาโฮวิชกับจูเวนตุสยังคงเป็นอะไรที่ไม่มีเปลี่ยนแปลงส่วนหน้าเซอร์เบียก็รับค่าจ้างมหาศาลอยู่ที่ สิบสอง ล้านยูโรในปีสุดท้ายของสัญญาและก็ไม่มีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ซึ่งจะต้องลดค่าจ้างของตนเองในครั้งนี้ลงมานั่นเองนะก็เป็นว่างานนี้เดี๋ยวไปแย่งกันนะฮะใครดีใครได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับแฟนผีโดนใจไหมเมื่อโรมาโน่เปิดชื่อกุนซือนอกกระแสสนที่จะรับงานคุมแมนยูทันทีเช่นกันโดยสถานการณ์ของแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกจับตามองมากยิ่งขึ้นหลังจากที่ผลงานของทีมยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ที่เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา โดยหลังไปที่ผ่าน หก เกมในลีกของทัพปีศาจแดงก็เก็บใช้ได้เพียงแค่ สอง จากทั้งหมดทางด้านของแถมแพ้ไปแล้วมากถึง สาม นัดเก็บได้เพียง เจ็ด แต้มหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนในเวลานี้ โดยทำให้อนาคตของเบรเบน อัลบาริมกุนซือชาวโปรตุเกสในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแขวนอยู่บนเส้นด้ายและก็ทำให้มีชื่อของโค้ชคนใหม่ที่พร้อมเสียบแทนหลุดออกมาในขณะนี้ล่าสุดนั้นฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังที่มีความน่าเชื่อถือเปิดเผยบอกว่าชาบีเอร์นันเดสกุนซือชาวสเปนก็สนใจที่จะรับงานคุมทีมทัพปีศาจแดงเช่นกันหากได้รับการติดต่อออกไปในครั้งนี้โดยชาบีก็บอกว่าพร้อมที่จะรับงานที่แมนยูทันทีแม้ว่าสโมสรจะไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลยุโรปเขาสนใจโอกาสที่จะได้คุมทีมในพรีเมียร์ลีกแม้จะยังคงไม่ได้มีการเจรจากันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้สำหรับชาบีเอร์นันเดสกุนซือในวัย สี่สิบห้า ปีปัจจุบันยังคงว่างงานหลังจากที่ งานสุดท้ายคือการคุมทีมบาร์เซโลนาก่อนที่จะอำลาถิ่นคัมป์นูในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้แฟนผีโดนใจนะฮะเมื่อโรมาโน่เปิดชื่อกุนซือนอกกระแสอีกหนึ่งคนที่จะมารับงานคุมทีมแมนยูในครั้งนี้นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงบรูนี่รับหมดศรัทธา อโมริมมองไม่สามารถจะพลิกสถานการณ์แมนยูกลับมาได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ โดยเวนบรูนี่เชื่อว่าจิตวิญญาณความเป็นแมนเชสเตอร์ได้หายไปจากสโมสร และก็ยอมรับนะว่าหมดศรัทธาในตัวของโรเบน อโมริมว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ของทีมให้กลับมาได้ โดยอโมริมนั้นพาทีมปีศาจแดงเก็บชัยชนะได้เพียงแค่ สิบแปด นัดจาก สี่สิบเก้า นัด โดยที่ยังคงยึดมั่นในระบบ สาม สี่ สาม และก็ฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ และยังคงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับแมนยู และก็บรูนี่กังวลเลยนะว่าทีมกำลังตกอยู่อันตรายที่จะกลับไปสู่จุดเดิมอีกครั้ง โดยอดีตดาวยิงแมนยูได้กล่าวในรายการพอดแคสต์ The Wayne Wayne Rooney Show บอกว่าเกิดอะไรกันขึ้นกับแมนยู นี่ไม่ใช่แมนยู แต่ผมไม่อ่าไม่รู้จักสโมสรฟุตบอลทั้งหมดหรอกนะ ผมไม่เห็นนักเตะสู้ ไม่เห็น character ไม่เห็นความต้องการที่ทีมอยากจะชนะเลย ไม่มีอะไรทำให้ผมนั้นรู้สึกตื่นเต้นได้เลย ผมไปดูเกมโดยคาดหวังว่าเรานั้นจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ผลเกมการแข่งขันในสนามเท่านั้น ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรต้องได้รับการแก้ไข เซอร์จิม แรดคลิฟและก็อีเนออสได้เผชิญหน้ากับความท้าทายที่แท้จริงอีกครั้งในครั้งนี้ โดยผมมีลูกสองคนในอะคาเดมี่ที่สโมสร และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ สิ่งที่ผมเห็นในสโมสรฟุตบอลนั้นมันไม่ใช่แมนยูอีกต่อไปแล้ว รูนี่ได้กล่าวในให้กับถึงอโมริมบอกว่าผมไม่รู้นะว่าเกิดอะไรกันขึ้น ผมลองคุมทีมมาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ผลดีนัก ผมเข้าใจบริเวณอโมริม อายุเท่าผม เขายังเป็นผู้จัดการทีมหนุ่ม และผมมั่นใจว่าเขายังคงมีอนาคตที่ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนยูนั้นไม่ใช่ที่แมนยูหรอกนะ ผมหวังจริงๆนะว่าเขาจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ แต่ถ้าคุณมาถามผมว่าเชื่อไหมว่าเขาจะสามารถทำได้ หลังจากทุกสิ่งที่ผมเห็นมา บอกตามตรงเลยนะว่าผมเนี่ยหมดศรัทธาในตัวเขาในครั้งนี้ไปแล้ว เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าบรูนี่นะผมได้บอกเลยนะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อย happy กับแมนยูในเวลานี้ โดยเฉพาะแผนของบรูเบน อาโมริมที่ไม่ work แล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเห็นด้วยไหมเมื่อโบเรนสตีนอดีตผู้ช่วยโค้ชแมนยูเทียบความต่างระบบหลังสามอาโมริมกับกลาสเนอร์เห็นด้วยหรือไม่เมื่อเลเน่โบเรนสตีนอดีตผู้ช่วยโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเทียบความต่างระบบหลังสามของรูเบนอาโมริมและก็โอลิเวอร์กลาสเนอร์ซึ่งงานนี้บอกว่าทางด้านของโบเรนสตีนอดีตผู้ช่วยโค้ชของทัพปีศาจแดงยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือชาวสกอตออกมาเทียบความต่างระบบหลังสามของรูเบนกับโอลิเวอร์กลาสเนอร์ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมารูเบนอาโมริมมักโดนวิจารณ์ถึงระบบการเล่นหลังสามที่ถูกมองว่าไม่เหมาะสมกับนักเตะจะทำให้นักเตะไม่สามารถจะรีดเค้นศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้อย่างที่ควรจะเป็นจนผลงานของทีมนั้นรูดลงไปเกือบท้ายตารางแล้วล่าสุดเรเน่โบเรนสตีนที่ออกมากล่าวบอกว่าผมคิดว่าระบบหลังสามหรือ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบนอาโมริมนั้น มีปัญหาซึ่งแตกต่างจากโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ในมุมมองของผมแท็กติกของโรเบน อาโมริมนั้นเป็นลักษณะเฉพาะและซับซ้อนกว่าในหลายด้านแต่โอลิเวอร์ กลาสเนอร์นั้นเรียบง่ายแต่ว่าทรงประสิทธิภาพในครั้งนี้ที่สุดเลยก็ว่าได้ในครั้งนี้อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางด้านของทางฝั่งโรเบน อาโมริมนั้นที่ใช้แผนเหมือนโอลิเวอร์ กลาสเนอร์เนี่ยทำไมมันไม่ได้ผลเหมือนกันนะ เอามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแม้จะจมที่ สิบสี่ อีกครั้งแต่ว่าแมนยูก็ยังคงไม่ปลดอาโมริมเผยสาเหตุที่เซอร์จิมยังคงให้เขาเดินหน้าต่อไป โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งสองนักข่าวฟุตบอลชื่อดังไม่ว่าจะเป็นทั้งไซมอนสโตนจาก บี บี ซี Sport และก็คริสวิลเลอร์จาก Daily Mail รายงานตรงกันเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องของอนาคตของโรเบนอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูแล้วโดยเก้าอี้กุนซือของโรเบนอาโมริมนั้นกลับมาลุกเป็นไฟกันอีกครั้งหลังพาแมนยูออกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งต่อสาม ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดทำให้พ่ายไปแล้วมากถึง สาม นัดจาก หก เกมแรกในฤดูกาลนี้หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ในครั้งนี้กันอีกครั้งนอกจากนี้แมนยูยังแพ้กรินช์วีทาวน์ทีมจากลีกทูตกรอบสองในศึกลีกคัพหมดลุ้นแชมป์ไปหนึ่งรายการตั้งแต่ต้นฤดูกาลขณะที่ซีซั่นที่ผ่านมาก็พลาดทุกแชมป์และก็ยังคงจบอันดับที่ สิบห้า ในพรีเมียร์ลีกอดไปลุยฟุตบอลทั่วยุโรปทุกรายการอีกด้วยทำให้สถานการณ์ของบริเวณอาบริมตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูดูเหมือนว่าจะไม่มั่นคงซะแล้วแต่ล่าสุดไซมอนสโตนและก็คริสวิลเลอร์เปิดเผยตรงกันว่าปีศาจแดงเองนั้นยังคงหนุนหลังกุนซือชาวโปรตุเกสต่อไป โดยแหล่งข่าวเองก็ระบุเลยนะว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของร่วมแมนยูเชื่อว่าการตัดสินจากผลงานตลอดทั้งฤดูกาลนั้นน่าจะค่อนข้างยุติธรรมมากกว่าและควรจะให้เวลาของบริเวณอาบริมในการทำทีมให้เข้ากับระบบด้วยหลังจากทุ่มเงินเสริมทัพไปแล้วมากถึง สองร้อยสามสิบหก ล้านปอนด์ช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งสโมสรยังไม่ได้มีแผนหากุนซือคนใหม่มาทดแทนเขาในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะก็เป็นว่างานนี้นะผมให้เวลาพิสูจน์อีกหนึ่งฤดูกาลนะฮะเพราะฉะนั้นสิ้นสุดฤดูกาลนี้ถ้าไม่ไหวก็ต้องปลดทันทีนะจ๊ะอย่ายื้อไว้นานไม่อย่างนั้น ก็จะเหมือนกับพนักของฝั่งเอริกเชนฮากในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ